ไหนลองบอกมาสิว่า ทำไมผมต้องเปลี่ยนไปใช้คุณ อะไรนะ ดีกว่า <laughs> ขำจริงๆกระดาษมันก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องมาบีบน้ำตาเชิญ คุณจะเอาไงกับผมเนี่ยฮะ
พี่กระดาษหมดงานด่วนด้วยพี่ทำไงดีอะ
น้อง ไหนลองสิ
กระดาษ idea Work ใหม่ ด้วย N2 เทคโนโลยีจึงให้เนื้อกระดาษขาวกว่า เรียบเนียน แกร่ง คมชัด สวยขึ้นกว่าเดิม
work จริงๆ
idea Work อีกขั้นของกระดาษคุณภาพ